โอ้มี ที่นั่งให้ด้วยนะ นี่เป็นบรรยากาศ แม่น้ำโขงฝั่งนู้นก็ต้องเป็นลาวใช่ไหม ริมโขง โอ้สวยมาก พระอาทิตย์ รสชาติจะเป็นยังไง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ ถนนคนเดินเชียงคาน บรรยากาศของถนนคนเดินเชียงคาน คนก็ ไม่ค่อยมี คนน้อยๆ
ไปจุดลงคานนี่ ไม่ใช่ จุดลงคานเดี๋ยวเมื่อกี้เขาขึ้นคาน
จุดลงคาน
เออไม่ขึ้นคาน
เป็นร้านอาหารนะ
เนี่ยเจอเลยแจ๊บเจอเลย
เจอเลยโฮเทล นี่เจอเลยโฮเทล ตั้งตั้งแต่ ต้นซอยยันท้ายซอยนะมีแต่โรงแรมมันนะ ให้เช่าขี่เหรอ
นี่ไง
อย่างเราก็เอาใส่รองเท้าด้วยกันของมัน เอาแบบนี้
มีสกูตเตอร์ให้เช่านะ คันละเท่าไหร่ หนึ่งร้อย ชั่วโมงละร้อย
เดินก่อน
อื วันนี้เป็นวันอังคาร เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีก็หกโมง ครึ่งเย็นนะ คนก็ ไม่ถือว่าเยอะก็แต่ก็ไม่น้อยนะ อาหารก็เยอะนะ ทางนี้เป็นริมโขงนะ ขอไปเดินดูริมโขงก่อนนะ อืม นี่ครับ นี่เป็น จุดชมวิวริมโขง กล้องอาจจะมืดหน่อยนะ นี่ฝั่งนี้มืดนะ ฝั่งนี้ก็ยังพอมีแสงลำไรลำไรอยู่ ก็เดินเดินริมริมโขงนี่ไปได้ทั้งสองฝั่งนะ นี่ก็ไปได้ นี่ก็ไปได้นะ ก็ดูเดินเลาะ ไปเรื่อยเดี๋ยวขอเดินในตลาดถนนคนเดินก่อนนะ ดูของกินดูเสื้อผ้า ดูว่าเชียงคานเขามีอะไรกันบ้าง นี่เป็นไส้กรอก
สวยปิ้งเนาะมันไม่สุกได้ไง เนี่ย
อ๋อนี่อะไรเนี่ย
ปูปิ้งไหมจ๊ะ
น่ากินนะ ขอเดินดูก่อนแล้วกัน นี่ร้านเสื้อผ้า สองฝั่งของถนนคนเดินนี้เป็น รีสอร์ทเป็นโรงแรมทั้งหมดเลยนะ ห้องพักแบบเหลือเฟือมาก อันนี้เป็น โอ้ พีตะโคนนะ ของดังเมืองเลย พีตะโคน และเป็น เฮือนยายพับพา อืม บ้านไม้ใหญ่นี่ก็สวยนะ แต่ว่าที่ผม จองไว้ก็คืออยู่ริมริมฝั่งซ้ายนี่นะ ฝั่งขวานี่มันก็จะมองไม่เห็น แม่น้ำโขง ฝั่งนี้เห็นแม่น้ำโขง โหบรรยากาศดีมากๆเลยนะ สุดยอดบรรยากาศอะ บรรยากาศตอนนี้ก็ อุ่นๆนิดหน่อยจะบอกว่า ร้อนก็ ตอนนี้ยี่สิบเก้าองศา ไม่ไม่หนาวไม่ไม่เย็นเลยนะ เกือบร้อนอะเดินนี่ก็เหงื่อซิบๆนิดหน่อยนะ บรรยากาศคนไม่แน่นแบบเนี้ยโอเคอยู่นะน่าเดินอยู่ ปกติผมก็ไม่เคยมากันนะปกติคนมันน่าจะเยอะกว่านี้ ก็ตัง ตังลืมผัว อืม เป็นโรงแรม โรงแรมที่นี่น่าพักทุก ทุกโรงแรมเลยนะมันดูคลาสสิกดีนะเป็นแบบบ้านทรงโบราณแต่ว่าก็ไม่เก่าอ่ะเขาทำทรงโบราณ มันเป็นทรงใหม่อยู่ สวยมาก มีกุ้งนะกุ้งน่ากินนะ ก็โรงแรม หึ ไม่เอาจะไปเอาอันนั้นอะ
ซื้อเข้าน้องล่ะ
ผมจะลองกินลูกชกนะ สามสิบปีออกลูกหนเดียวโห หากินยากมากนะ
หากินยากมากค่ะ
สามสิบปีถึงจะได้กินนะ สามสิบปีออกลูกหนเดียว
นานจัง
เดี๋ยวลองชิมดู ลองชิม ลองชิมลูกชกนะ รสชาติจะเป็นไงนะ ดูดิ
หนีมาไม่ถูก
อืม
แม่สามสามสิบปีออกลูกทีเดียว
อืม รสชาติเหมือนทุกจากอะไรนะ ดูกันต่อ อืม
รับอะไรลูก
อืม ไม้ละเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม้ละยี่สิบสามไม้ห้าสิบอันนี้ไม้ละสิบบาทนี่ยี่สิบยี่สิบสิบบาทยี่สิบยี่สิบ
อันนี้ยี่สิบเหรอ
ค่ะ สามไม้ห้าสิบลูก
เอาล็อกไม้หนึ่งครับ
อยากได้ ปลาตั้งโกนะคะ
ลองกินอันนี้ดูนะ อืม น่ากินอย่างนั้นเลยนะ นี่ปู
ค่ะ รับอะไรลูกเชิญค่ะ ไม้ละยี่สิบสามไม้ห้าสิบลูก ไฟร้อนๆอยู่เอามาเลย อาค่ะได้แล้วค่ะยี่สิบจ้ะ
อืม อืม ไม้ละยี่สิบนะ ลองชิมดูนะ รสชาติจะเป็นยังไง อืม รสชาติเหมือนกุ้งนะ มันก็คือ กุ้งนี่เอง กุ้ง เขาเหมือนว่าต้มแล้วก็เอามาย่าง อร่อยดีนะ อืม หมดแล้ว อืม ส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับแล้วก็ของกินนะ ของกินนี่ก็แบบ ส่วนใหญ่แล้วเป็นร้านที่เอ่อ กุ้งเสียบไม้อันเล็กๆอันที่ผมกินนะ แล้วก็มีเป็นร้านอาหาร สำหรับคืนนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ดูให้ดูบรรยากาศของ ถนนคนเดินเชียงคานครับ ก็พรุ่งนี้ จะตื่นเช้าๆมาตักบาตรหน้าโรงแรมดู บรรยากาศการตักบาตรอีกทีครับ สำหรับคืนนี้ก็สวัสดีครับอ๋ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง peakmylife ด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ คนเยอะมาก I ain't never letting go.